วันนี้ในช่วงบ้านและสวนดูดี พาผู้ที่รักในการทำอาหาร และชอบใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้าน มาอัปเดตเรื่องของครัวที่ทันสมัยกันที่งาน Grande Collection Grande Experience กิจกรรมเวิร์กช็อปเมนูสุดพิเศษ กับเชฟที่พิเศษสุดๆสำหรับงานนี้ โดยภายในงานจะมีความน่าสนใจยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นโดย Cotto ประเทศไทย ร่วมมือกับนิตยสาร Health and Cuisine นิตยสารในเครืออมรินทร์พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ Grande Collection จาก Cotto Counter Top Porcelain แผ่นใหญ่ไร้รอยต่อ โดดเด่นหรูหราระดับ Grande ซึ่งผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศอิตาลี ครั้งแรกในประเทศไทย
Cotto เนี่ยนะคะได้ launch ตัวสินค้าใหม่ก็คือ Grande Collection นะคะซึ่งเป็น porcelain ที่เราเอามาทำ counter top นะคะเราต้องการจะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแนะนำให้ลูกค้ารู้จักว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีมากๆในการเอามาทำเป็น counter top ความน่าสนใจภายในงานก็คือให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสัมผัสได้มีประสบการณ์จริงกับการใช้งานผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
โดยภายในงานก็ได้นำนวัตกรรมใหม่ๆของทาง Cotto มาให้ผู้ที่ชื่นชอบครัวสไตล์โมเดิร์นได้ชมและได้สัมผัสกัน ซึ่งมีมาให้เลือก 2 สไตล์ ทั้งโทนเข้ม Cement Ash หรือโทนสว่างอย่าง Wood Stone White สวยลงตัวทุกมุมมอง สามารถสร้างสรรค์ตกแต่งเมนูได้อย่างมีสไตล์ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดงานกันแล้ว เราไปชมภาพด้านบนเวทีกันก่อนครับ
กิจกรรมในวันนี้ได้รับการสนับสนุนนะคะจากผลิตภัณฑ์ Cotto นะคะร่วมมือกับนิตยสาร Health and Cuisine ค่ะ นิตยสารในเครือบริษัทอมรินทร์นะคะพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ
ผู้ที่มาเวิร์กช็อปในงานก็จะได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารคาวหวานแบบสนุกสนาน ใกล้ชิดและเป็นกันเองกับคุณพลตันทเสถียรภายในครัวที่ลงตัวทุกๆ พื้นที่การใช้สอย ทันสมัยและใช้งานได้จริง สัมผัสคุณสมบัติที่โดดเด่น ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศอิตาลี ขอบอกเลยนะครับว่าทุกท่านที่มาร่วมเวิร์กช็อปณงานนี้ เป็นกลุ่มแรกที่จะได้สัมผัสและทดลองใช้งานจริงก่อนใคร พิเศษมากๆครับ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จะได้ Cooking Workshop เมนูหลากหลายที่เตรียมมาทั้ง 3 เมนู โดยเมนูแรกจะเป็นปอเปี๊ยะยวนไส้ปลาขนาดพอดีคำที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งงานนี้ยกครกหินมาโขลกให้เห็นกันจะๆไปเลยว่า Counter Top Porcelain Cotto Grande Collection นอกจากจะสวยงามแล้ว ยังสามารถทนทานต่อแรงกระแทกและทนต่อกรดของมะนาวได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ให้คุณต้องหนักใจ และเมนูที่ 2 เลมอนเมอแรงพาย เป็นการนวดแป้งพายบนเคาน์เตอร์ท็อปโดยการรีดให้เป็นแผ่นบางๆ และสามารถลอกขึ้นไปใส่พิมพ์โดยง่ายดาย เพราะคุณสมบัติเคาน์เตอร์ท็อป porcelain เรียบเนียนทำให้แป้งไม่ติดบนหน้าเคาน์เตอร์ท็อปก่อนจะใช้ torch เผาเมอแรงให้มีสีเหลืองทอง โดยไม่ต้องกังวลว่าเคาน์เตอร์ท็อปจะเสียหาย เพราะว่าเคาน์เตอร์ท็อปมีคุณสมบัติทนความร้อนได้ดี เท่านี้ก็ได้ขนมหวานสุดหรูหราแล้วล่ะครับ และเมนูสุดท้ายเป็นเมนูปาร์ตี้สุดคลาสสิกของรัฐลุยเซียนาในประเทศอเมริกา คือการต้ม crawfish หรือการต้มกุ้งกับเครื่องเทศตามแบบชาวคาจูน โดยเชฟพลจะแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติทนความร้อน และสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย โดยไม่ต้องกังวลว่ากลิ่นอาหารและน้ำซอสจะซึมติดเนื้อกระเบื้องแม้เพียงสักนิดเดียวเลยครับ
สำหรับบรรยากาศในการร่วมเวิร์กช็อปในวันนี้ก็สนุกนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าได้เจอกับท่านสมาชิกที่ได้มาใช้งานจริง ปรุงจริงด้วยกันนะครับ แล้วก็ชิมรับประทานด้วยกัน การทำอาหารที่ไม่มีความกังวล เป็นเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้รวมถึงเจ้าตัวประสิทธิภาพของตัว porcelain ตัวนี้กระเบื้องตัวนี้ด้วยครับต้องบอกว่าวันนี้จากที่พลได้มาสัมผัสจริงๆนะครับกับประสบการณ์การใช้ porcelain ตัวนี้ก็รู้สึกว่า ก็เจ๋งนะเพราะว่าแบบว่าในเรื่องของการกระแทกหรือว่าในเรื่องของความร้อนหรือว่ากดดังอะไรเองก็ตามยิ่งมาถึงเมนูสุดท้ายเนี่ยที่ว่าเราเอาอาหารอยู่วางบนโต๊ะเลย ดังนั้นเราจึงรู้สึกว่าเขาทำมาเพื่อเป็น food grade เพื่อเป็น food grade ว่าทำให้เราได้สามารถรับประทานบนนั้นได้จริงๆ ถ้าเราจะต้องวางอาหารที่สัมผัสบนพื้นโต๊ะตรงนี้ที่ทำความสะอาดดีแล้ว ก็ปลอดภัย
และนี่ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันกับครัวสไตล์ทันสมัยใช้งานได้หลากหลาย ไว้เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับการตกแต่งครัว ให้เป็นอีกหนึ่งมุมภายในบ้าน ที่อยากใช้เวลาอยู่กับมันให้นานขึ้นครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือจะแวะไปชมกันได้ที่ SCG Experience เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา